ที่จังในภาคอีสานกันค่ะ
ค่ะ
หลายจังหวัดในภาคอีสานจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่จังหวัดบึงกาฬถนนเขาเมาริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนายนครสิริปริญญานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม
ค่ะ
โดยได้รับเมตตาจากพระวชิระศาสนคุณหรือว่าหลวงปู่พวนค่ะเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬฝ่ายยุทธ ฝ่ายธรรมยุทธ์และก็เจ้าคณะวัดเนินแสงทองอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานสงฆ์ค่ะพร้อมด้วยคณะสงฆ์รวมสิบรูปมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนพสกนิกรทุกหมู่เหล่ารวมในพิธีค่ะ
ค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะที่บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระภิกษุสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูปรับบิณฑบาตสิ่งของจากพี่น้องประชาชนโดยมีส่วนราชการตุลาการหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนค่ะที่ต่างสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองสตรีชุดไทยเข้ารวมกว่าห้าร้อยคนค่ะ
วันนวมินทรมหาราชนับเป็นวันสำคัญของชาติโดยหลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้ารัฐบาลก็ได้กำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีค่ะเป็นวันคล้ายวันสวรรคตเพื่อให้พี่น้องประชาชนร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ต่อมาในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นวันหยุดราชการและเป็นวันสำคัญของชาติและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับพระราชทานชื่อดังกล่าวอย่างเป็นทางการว่าวันนวมินทรมหาราชหมายถึงวันระลึกถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าผู้ทรงเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะค่ะ เป็น สิบสาม ตุลาเป็นวันที่หัวใจของคนไทยค่ะเต็มไปด้วยความคิดถึงพระองค์ค่ะ
ค่ะ